ในยุคนี้การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่เรียกว่าจะขาดไม่ได้นะครับผมคุณต้องหาตัวช่วย และเราขอเสนอตัวช่วยที่ทำให้คุณปั่นจักรยานอยู่ที่บ้านได้ง่ายขึ้นนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับผม เทรนเนอร์ S-Fight 3 ลูกกลิ้งนะครับพร้อมแพ็กเกจสุดหรูสุดเท่ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูกันเลยว่าเจ้าที่เห็นอยู่นี่มันคือ3ลูกกลิ้งที่หน้าตาสะสวยขนาดไหนนะครับอย่างแรกเรื่องแพ็กเกจของกระเป๋านะครับไม่กี่แบรนด์นะครับที่ทำกระเป๋าใส่ออกมาอย่างนี้ก็คือ 1 ช่วยเรื่องของการเก็บนะครับการขนย้ายเพราะตัวนี้จะมีหูหิ้วติดตั้งมาให้ด้วยนะครับผม พร้อมจะมีสายรัดสำหรับคาดไว้ให้ด้วยนะครับตัวนี้ ต่อมาเรามาดูด้านในกันว่า จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนี่ครับผมที่เห็นอยู่นี่คือจะเป็นตัว S-Fight 3 ลูกกลิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีละอย่างนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกคือตัวนี้ จะเป็นตัวแท่นเหยียบนะครับนะฮะเขาจะมี ล็อกช่องใส่ของเขานะครับเก็บได้เรียบร้อยเลย ตัวสายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายที่มีความใหญ่นะครับผมเหนียวหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นถุงนะครับตัวนี้ตัว Tool Kit นะครับผมตัวอุปกรณ์นะครับ นี่ใส่ถุงซิปมาอย่างดีนะครับสวยหรูเลยส่วนด้านในนะครับก็จะมีพวกตัวน็อตอุปกรณ์นะครับผม แถมที่ขันมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับในเซตนี่มีมาให้พร้อมเลยนะครับผมเวลาพับเก็บตัวนี้จะเหลือแค่ขนาดอยู่ที่ 69 เซนเท่านั้นนะครับถือว่าเล็กมากๆเลยถ้าตีง่ายๆก็ประมาณ2 ศอกนิดๆถือว่าไซส์เล็กมากๆนะครับเก็บง่ายเก็บสะดวกแล้วก็เวลาใครที่สงสัยว่าแล้วเวลาใช้งานเนี่ยยังไงตัวนี้มีคู่มือให้ด้วยนะครับ Manual Factory นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษเลยใช้งานง่ายพร้อมรูปภาพประกอบนะครับตัวนี้ตัววัสดุอย่างที่บอกนิดนึงตัววัสดุตัวลูกกลิ้งนะครับจะเป็นแบบตัวอลูมิเนียมเดี๋ยวเรามาให้ดูดีกว่าว่าตอนกางเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง จะได้เห็นภาพกันชัดๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับผมเวลากางเสร็จแล้ว เอาละครับมาดูตัวลูกกลิ้งนะครับตัวนี้ลูกกลิ้งก็จะเป็นวัสดุก็คือตัวแกนนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้ง3ตัวเลยนะครับผมก็จะช่วยเรื่องของน้ำหนักเบาความแข็งแรงความทนทานไม่เป็นสนิมด้วยนะครับเพราะบางทีพวกนี้จะเจอกับคราบเหงื่อนะฮะเวลาเราปั่นตัวนี้ก็จะช่วยให้ไม่เป็นสนิมใช้งานได้ยาวๆเลยครับผมต่อมาสายที่ว่าเป็นตัวเชือกนะครับไอตัวอย่างเขานี่จะเส้นหนาแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับตัวนี้พร้อมกับตัวแป้นเหยียบของเขานี่ก็จะมีความหนานะครับ นี่ครับไม่ยุบไม่งอนะครับตัวนี้แข็งแรงมากๆเลย วัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นตัวเกรดสูงทั้งนั้นเลยครับจุดพับแน่นหนานะครับผมตัวฐานรองนะครับมีให้ทุกจุดเลยนะครับตัวนี้ การเรื่องของการที่ตัวเทรนเนอร์เนี่ยจะโยกจะพับนะครับผมตัวนี้แข็งแรงมากๆเลยต่อมาดูเรื่องของตัวราคากันบ้างนะครับราคาก็สุดแสนจะเซอร์ไพรส์ครับราคาอยู่เพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้พับเก็บได้ง่ายนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากนำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่ใครอยากหาอุปกรณ์ช่วยปั่นจักรยานนะครับในช่วงนี้นะครับผมตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมเทรนเนอร์3ลูกกลิ้งจาก S-Fight นะครับตัวนี้ 3,500 บาทเท่านั้นเองคุ้มมากๆเลยนะครับวัสดุแข็งแรงมากๆด้วยใครสนใจนะครับลองดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ S-Fight ได้ทั่วประเทศเลยหรือมีข้อสงสัยสอบถามก็สามารถ inbox มาที่เพจ S-Fight ได้ครับผมเอาละครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงขนาดตัวล้อที่ของตัวนี้รองรับนะครับก็จะสามารถใช้ได้หลายประเภทเลยตั้งแต่ 26 27 29 ครับเพราะว่าตัวนี้สามารถนี่ครับปรับระดับให้เข้ากับฐานล้อแต่ละประเภทได้นะครับผมตัวนี้ก็ใครที่มีรถหลายๆประเภทหรือว่าจะเป็นเสือหมอบเสือภูเขาก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยครับผมตัวนี้